พี่น้องสำหรับหมูสามชั้นเนาะต้มจ้ะ ต้มประมาณสัก15นาทีจ้ะ แต่อย่าให้เปื่อยเนาะเอามันกับคาวเขาออกพี่น้องต้มใส่เกลือนิดนึงจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาซอยเด้อจ้ะ ส่วนนี้พี่น้องคือผักเสี้ยน เดี๋ยวสิคั้นส้มก่อนนอนจ้ะ สำหรับผักบุ้งฝรั่งพี่น้องที่เราซอยเนาะชื่อของเขาเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเป็น เขาภาษาอังกฤษเรียกว่าJapanese Knotweed Knotweed เนี่ย ถ้าเป็นชื่อภาษาเยอรมันพี่น้องให้อ่านว่าหรือว่าเขาเรียกกันว่าJapanese Knotterich อาจสิเดี๋ยวเขียนชื่อให้อีกรอบนึงพี่น้องออกเสียงยากนิดนึงเนาะ โอเคจ้ะสำหรับที่เราหั่นเว้นเนาะพี่น้องเนาะคือสดๆเนี่ยต้องลวกเอายางเขาออกนิดนึงจ้ะ แค่สะดุ้งน้ำให้ยางพี่น้อง หรือว่าเขาคนเยอรมันเขาเอิ้นว่า Essig Blauessig เนาะก็คือให้เขาออกเพราะส่วนนี้เขาจะมีอันตรายนิดนึงจ้ะ แต่บ่ถึงเฮ็ดให้กับเสียสุขภาพพี่น้องแต่ว่า นะ เราต้องลวกออกนิดนึงจ้ะในความเปรี้ยวเขาเนี่ยออกไปนำนิดๆนะพี่น้อง แต่ว่าเขาเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยล่ะตัวเนี้ยเปรี้ยวแรงบางฝรั่งบางคนก็สิไปเฮ็ดเป็นเครื่องดื่มพร้อมพี่น้องแล้วเอาไปเฮ็ดเป็นเมนูต่างๆพร้อมเนาะ แต่ว่าคนส่วนมากเลยพี่น้อง 90% นี่บ่ค่อยมีคนสิเอามาเฮ็ดกิน บ่ค่อยเห็นพี่น้องส่วนมากเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำทิ้งพี่น้องเอาแค่นี้แหละ ครับพี่น้องส่วนผสมได้แก่เนาะหลักๆก็เป็นพริกแกงติวใส่เป็นพริกแกงแดงเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกพี่น้องขาดบ่ได้คือเทโพต้องมีผิวบักกูดหรือว่ามะกรูดทั้งลูกนี้พี่น้องเทโพแน่แล้วก็น้ำยาน้ำพริกเนาะพี่น้องต้องมีขาดบ่ได้เลยเพราะเขาเอากลิ่นของมันพี่น้อง เขาสิมีอโรมาหอมแรงพี่น้อง หลังจากนั้นคือใส่ใบมะกรูดพร้อมเนาะเดี๋ยวบ่ได้เอามาให้เบิ่งพี่น้องใส่ใบมะกรูดแห้งมานี่พริกชี้ฟ้านิดนึงจ้ะสีสันแล้วก็น้ำตาลปี๊บจ้ะ น้ำปลาผงปรุงรสแค่นี้เองจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผักบุ้งฝรั่งสำหรับที่เราลวก สีเขาสิเปลี่ยนนิดนึงเนาะพี่น้องเป็นสีแบบชานมอ่ะ เห็นบ่นี่เลยจ้ะ แล้วกับหมูสามชั้นที่เราหั่นแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ กะทิขาดบ่ได้เลยจ้ะ แล้วก็น้ำเปล่านิดนึงเนาะ กับพริกแกงสำหรับน้ำมันสำหรับพริกแกงเนาะ ผัดไปนิดนึงพี่น้อง โอเคจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปเลยจ้ะ เพื่อผัดพริกแกงเนาะ ใส่นิดเดียวจ้ะพี่น้อง พริกแกงลงไปผัดก่อนเด้อ ใส่กะทิลงไปนิดนึงจ้ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงจ้ะพี่น้อง เพราะไฟเราแรงเกินจ้ะ กะทิใส่ทั้งหมดเลยเด้อจ้ะ ถ้วยหนึ่งเนาะ ใส่มะกรูดลงไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง หมูกับใบมะกรูดพร้อมจ้ะ รอให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งเนาะ พอหม้อเริ่มเดือดพี่น้องเริ่มปรุงรสเลยเด้อจ้ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะประมาณเท่าที่ต้องการเนาะ เดี๋ยวจะบ่ระบุเป็นพี่น้องว่าเท่าใด บางคนกินรสบ่คือกันนะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ มะขามเปียกจ้ะ พริกชี้ฟ้าจ้ะ รอให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งพี่น้องแล้วค่อยใส่ผักเนาะผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เขาเป็นผักที่สุกง่ายอยู่แล้วเนาะ ถ้าเละมันสิบ่น่ากินพี่น้อง จ้ะพี่น้องใส่ผักบุ้งลงไปเลยเด้อจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งนี่เด้อจ้าผักบุ้งฝรั่ง กดให้เขาจมน้ำจ้ะพี่น้อง ให้เขาเดือดอีกสักพักใหญ่ๆเนาะพี่น้องแล้วค่อยชิมรสชาติแล้วก็ตามใจชอบพี่น้องแล้วค่อยปิดหม้อเนาะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งจ้าว่ารสชาติที่คนร่ำลือกันนักหนาพี่น้องสำหรับคนไทยเราเอามากินว่ารสชาติความเป็นจริงแล้วเป็นแบบใดสิเว้าตามตรงให้ฟังพี่น้อง รอสักพักเด้อจ้ะ จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแกงเทโพเห็นบ่กะสิความโอเคจ้ะหน้าตาก็โอเคอยู่เห็นเลยจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะโอเคจ้ะพี่น้องซิมให้เบิ่งให้เห็นๆกันเลยเนาะว่ารสชาติเป็นแบบใดสิเอาตามความจริงที่เจ้าของรู้สึกเป๊ะๆเลยจ้ะโอเคเน้นตอนผักบุ้งก่อนพี่น้องเห็นบ่นี่เลยเนาะอาจสิน้ำหยดนิดนึง มีความเป็นเอกลักษณ์ที่หนึ่งคือเขามีกลิ่นส่วนตัวของเขาพี่น้อง เป็นกลิ่นออก บ่แม่นเขียว แต่มันออกกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นเปรี้ยวๆจักหน่อย เป็นแบบ พี่น้องแซ่บ ความแซ่บให้ แต่แกงก็ต้องเฮ็ดแซ่บพร้อมนะ ถึงว่าเนาะ จะได้เข้ากัน ให้เนื้อสัมผัสนุ่มพี่น้อง บ่หยาบ บ่แบบว่าเป็นเส้นใยเกินเหตุ กำลังดี มีความเปรี้ยวแบบว่าละมุนละมุนพี่น้อง บ่เปรี้ยวแบบน้ำส้มสายชูน่ะ แต่เป็นเทคนิคนิดนึง ดิวบอกว่าให้ต้ม ล้างน้ำร้อนถิ่มน้ำหนึ่งนะพี่น้อง แล้วค่อยเอาเฮ็ดแกง กำลังดีจ้ะ เขาให้เนื้อสัมผัสที่เป็นผักคล้ายๆกับ <coughs> นุ่มนะพี่น้อง แต่คล้ายๆกับผัก เวลาแกงอย่าให้สุกโดนนะพี่น้อง แค่เขาสุกแล้วเอาออกเลยเนาะ ยอมรับว่าแซ่บพี่น้อง ลองไปเก็บเด้อ ผู้ใดมี บ่มีพี่น้อง คนไทยเฮาบางคนเพิ่นก็ตัดไปขาย บางเขตเมืองเนาะพี่น้อง ตัดให้เป็นกล่องแล้วเขาก็แพ็คขายกัน ไปเก็บตามป่า อยากไปเก็บไปขายอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดสั่งไปบ่ <laughs> มันหลายพี่น้อง เนี่ย เขาคล้ายๆกับผักไทยเฮา เดี๋ยวขออนุญาตคิดนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวนะแป๊บนึง ให้ความสัมผัสให้คล้ายๆกับผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะพี่น้อง เอาว่ามันผักบุ้งจีน ผักบุ้งไทยนะพี่น้อง ที่เขาลอยน้ำปลูกนะ ผักบุ้งไทยเฮา คล้ายๆกับเฮ็ดแกงเทโพ รสชาติคล้ายๆกับผักบุ้งพี่น้อง แต่แม่นบ่แม่นผักบุ้งแบบผักบุ้งจีนที่ไปผัดไฟแดงนะพี่น้อง มันคนละแบบกัน เป็นผักบุ้งที่คล้ายที่ลอยอยู่ในน้ำนะพี่น้อง คือผักบุ้งไทยเฮา ให้ความสัมผัสเป็นนั้นพี่น้อง แต่เขาสิบ่แบบกรอบกรอบกรอบ ผักบุ้งไทยเฮามีความกรอบก็จริง แต่ว่าเขาบ่มีความส้มแม่นบ่ล่ะ ก็สิต่างกัน แต่ความเปรี้ยวตัวนี้ดิวให้เป็นคล้ายๆกับผัก ถ้าคนอีสานเฮาสิรู้เนาะพี่น้อง ผักส้มขี้ม่อน หรือว่าสะวะอำ ออกคล้ายๆ ฟีลลิ่งคล้ายๆแบบนั้นเลยพี่น้อง มีความเปรี้ยวนุ่มๆพี่น้อง ยอมรับว่าแซ่บ ดิวเคยเฮ็ดมาสองเทื่อแล้วพี่น้อง อันนี้เทื่อที่สองนะ แต่ต้องบอกว่า ต้มน้ำถิ่มพี่น้อง เขาจะบ่เปรี้ยวโดด เห็นบ่ มีความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวกำลังดี โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตณเวลานี้คือกินข้าวต่อพี่น้อง นี่ละฝากไว้นำเด้อพี่น้อง คนใดที่ยังบ่เคยกินบ่ต้องย้านเบื่อ อันนี้ท้าพิสูจน์ให้เบิ่งแล้วว่า แล้วก็บอกแล้วว่ามันออกรสชาติแบบใดเนาะ มีความเปรี้ยวละมุนละมุนพี่น้อง คล้ายๆกับมะขามเปียกประมาณเนี้ย อ่ะ โอเคจ้ะ นี่ละ ลองไปหามาเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เขาขึ้นตามข้างน้ำเนี่ย ชื่อของเขาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง Spanischer Knotterling อาจจะบ่เสียงถืกพี่น้อง ไปหาเบิ่งได้จ้ะ เมนูนี่ ผักชนิดนี้เดี๋ยวขอบอกก่อนพี่น้อง ก่อนถ่ายคลิปครับ บางคนเขาสิกินพี่น้อง เนี่ย กินได้คือกัน แล้วเอาไปเฮ็ดเป็นเครื่องดื่ม อาหารต่างๆได้คือกัน โอเคจ้ะ ถ้าเกิดว่าได้ประโยชน์ได้สาระ ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ให้ได้เลยจ้ะ เนาะ สิได้เมนูใหม่ๆมาให้พี่น้องลงให้เบิ่งตลอดจ้ะ โอเค กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามผมจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนเลยจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า